พระแพร่มอะไรเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
รองเท้าด้วย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับรางวัลที่มอบให้หนูนะคะ
แฟนดูสิ
ว่าไงคะ
พี่เขาเรียกหรือเปล่า
เรียกหรือยังจ๊ะ
เรียกเปล่า
มา
เรียกเปล่า
นี่เขาเรียกพวกมึงก็ต้องเรียกกูด้วยนะ
จริงๆเชียร์
ทำไม
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วย
สักครู่สักครู่
เดี๋ยว
โอ้ย
เราต้องมีที่พึ่ง
มาก
ได้รางวัลแล้ว
แต่ผู้หญิงปังมาก
ฟังนะ
ปัง
เล่นบ่อยๆได้รางวัลเยอะ
เรามีที่พึ่งหรือไม่ผิดถูกหรอกพี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งดีๆนะระวังออก
ขอบคุณค่ะ
ระวังออก
เนี่ย
อะไรออก
มึงแต่งอย่างเงี้ยมึงเชื่อกูเถอะ
ทำไม
เจ้าที่หนีหมดเนี่ย
ว้าย ว้ายกระเทยเมืองโอ่ง
ราชบุรี
มึงสิมึงสิมึงอีกกระเทยสาลิกา
ฮะ
อะไร
สาริกาอะไร
อีกกระเทยนครนายก
โอ้ นี่
อุ้ยแหลมเปียบเลยนะ มึงไม่แท็บเลยอีกอนฮะ
ไปทำจมูกมาใหม่
เดี๋ยว หรือว่ามึงแท็บไม่อยู่
มึงตามได้แค่นี้
มึงนี่ของจริงนะทำจริง
เขาใช้ฝรั่งใช้ฝรั่ง
กูละอายเลยนี่
จมูก จมูกโด่ง
ดูนู่น
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายกระเทยป่วย
นี่กูแค่ยืนเท้าเอวมองพวกมึงกูไม่ใช่กระเทย
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะ
ลูก นับ1 2 3
โอ้สับใหญ่เลยสับใหญ่เลย
เป็นไง ยืนนะยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไอ้นี่กูไหว้กับพี่อะไรอะ
มาด้วยกัน
สวัสดีจ้า
ค่ะ
อีหนู
คะ
เป็นใครกันเนี่ย
อ๋อพวกฉันเป็นนักร้องกันจ้ะ
ไม่นักร้องค่ะ
เป็นนักร้อง
เป็นนักร้อง
นี่บอกอีนี่หยุดเดินเพ่นพ่านได้ไหมในบ้านเนี่ย
บอก อีนี่กระเทยอีนี่กระเทยตากแดด
ไม่ใช่กระเทยอีนั่นเป็นกระทิง
เหี้ย ดำปีดำยัน
ไปแป๊บนึงนะ
รักแร้เลยเวน
มานี่สิหนู
ไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของจริง
มึงนี่ได้มีผัวฝรั่งนะ
ทำไมครับ
กลางคืนไปยืนชายหาดกัน
เออ
ฝรั่งอะชอบสกปรก
มานี่มาไอ้สาหร่าย
อะไรสาหร่าย เคยโดนผู้หญิงตบไหม
เอ้า เอะอะไรจะมาตบฉันล่ะเธอมาบ้านฉันเนี่ย
นี่คุณตามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าฉันต่างหากต้องถามพวกเธอว่าพวกเธอมาทำไม
ก็นั่นแหละคุณตาให้ฉันหยุดทำไมเพราะฉันมา
เพราะอยากจะรู้จักชื่อเสียงเรียงนามมานี่มาตรงกลางนี่มาตรงกลาง
ถามชื่อแล้วถามชื่อแล้วยุ่งแล้วเราไม่ได้ตั้ง
มายืนตรงกลาง มาที่บ้านฉันเนี่ยชื่ออะไร
ถามหนูแล้วค่ะ
ถามหนูแล้วจะไม่สาวน้อย
หนูมีชื่อว่า
อุ้ยซิกแพคแหมไม่ต้องยืนตรงๆสิ
ยืนตรงๆก่อน
คุยกับลุงนะไม่ต้องยืนงอ ยืนตรงๆ
เอาที่อายค่ะ
เอาใส่กระโปรงกูไป
อ๋อรู้แล้ว
ถ่ายแล้วไม่แตะไม่เติม
คุณตา ฉันเนี่ยชื่อลำไยไหทองคำค่ะ
ส่วนฉันระยำหำเท่าไหค่ะ
เฮ้ย
เอาไม่เชื่อดู
อะไรดูพี่โกล่ะ
มีนามสกุล
นี่ชื่ออะไรนะ
ลำไยไหทองคำค่ะ
ระยำหำเท่าไหค่ะ
ตั๊กแตนชลดาไง
กิ้งก่าชนกำแพงค่ะ
จะบ้าเหรอ
อะไรอ่ะ
หน้าอย่างกับจิ้งจกบอกเป็นกิ้งก่าถามจริงๆมาทำไมกันจ๊ะ
อ๋อพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นเพื่อนของบุษบาบุษบงค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วว่าฉันชื่อเบิ้มค่ะ
ฮะ
ชื่อเล่นฉันอะ ฉันชื่อเบิ้ม
ชื่อเก่าดีกว่า
ถามจริงๆนะ
เหรอ
คะ
เป็นเพื่อนบุษบาบุษบง
ใช่ค่ะ
ไปรู้จักกันที่ไหน
ก็
ก็ไปเดินเดิน
เนี่ยถ้ามึงไม่หยุดเดินนะ กูจะฟันขามึงเดี๋ยวนี้
หยุดเดินสักพักไอ้ต๊อกกูไม่เหลือเลย
ก็เมื่อตอน
เป็นเพื่อน
เชื่อไหมคะเชื่อไหม
เดินแล้วมัน
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยใส่เถอะใส่เถอะพี่จะอ้วก
อ้าวไม่ได้ชอบหรอกคะ
ไม่เสียวเลยเหรอ
อายุป่านนี้แล้ว
คุณพ่อพ่อบุษบาบุษบงใช่ไหมคะ
อ้าวเธอบอกว่าเป็นเพื่อนบุษบาบุษบงแล้วไม่รู้จักพ่อของเขาหรือไงจ๊ะ
แล้ว ก็รู้จักนี่ไงคะคุณพ่อแล้วไหนล่ะคะ
ใช่พอดี
บุษบาบุษบงอยู่ตรงไหนเนี่ย
เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
ค่ะ
มาจากประเทศอะไรจ๊ะ
เอาเร็ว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 
พูดไปพูดมากัน
อียิปต์ค่ะ
โอ้
อีค่ะ
มาจากอียิปต์โรงเรียนจากอียิปต์ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ มโนราค่ะ
อ้าวมาโดนเฮียอะไรมึงเนี่ย
มันเร็วมากกูไม่ทัน
เฮ้ยไอเวรเลยตอบไป
อยากจะไป หา
แล้ว
เรื่อย
บุษบาบุษบง
มาเนี่ยคิดถึงกันเหรอจ๊ะ
กูคิดถึงมากเลยค่ะคุณพ่ออยากจะเจอหน้าบุษบาบุษบง
แล้วทำไมไม่โทรหากันก่อนวันนี้บุษบาบุษบงยังไม่ตื่นเลยมั้ง
หนูส่ง Gmail มาแล้วค่ะแต่ว่าเขายังไม่ได้อ่าน
อะไรส่งอะไรนะ
Gmail
ซีเมลค่ะ
ส่ง Gmail
ลุงเกิดไม่ทันลุงแก่แล้วมันคืออะไร
มีค่ะมี Gmail ค่ะแต่ว่า
ส่งไปหากันแล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าเขายังไม่
ค่ะ
บอกว่านัดเจอกัน
อ่าน
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ตอนนี้เขาอยู่ในห้อง
อยู่ในห้องเหรอคะห้องอยู่ตรงไหนคะสีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดง
ยังไม่ตื่น ฮัลโหล
มึงไม่รู้ดิ
มีอยู่สองห้องสีชมพูกับสีฟ้า
เหรอคะ
ห้องบุษบากับบุษบงรู้จักกันจริงก็เข้าไปหาเขาไปปลุกได้จ้ะ
อ๋องั้น
อ้าว ลานะคะ
ไม่รอช้าลานะคะคุณพ่อ
ลาค่ะ
แม่สวย
แหม
คนนู้นน่ะสวย
คนนี้อ่ะ
ทำไมเธอทำแม่งทำแม่งอ่ะ
ลูกคุณปล่อยเลย
ไปก่อนค่ะพ่อค่ะเดี๋ยวหนูไปหาบุตรบงกับบุตรสบายกันค่ะ
บุษบา
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
คุณพ่อขา
ขา
แล้วห้องบุษบกอยู่ไหนคะ
ใคร
กูว่ามึงสองคนไปอาบน้ำก่อนไปก่อนจะเข้าบ้านกูอ่ะ
โอเคครับ
อาบมาแล้วค่ะ
อาบมาแล้วแน่นะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกับ
บุษบงใครนะบุตรจำลองบุตรจำลองค่ะ
เป็นเพื่อนกับไอ้บุญจำลองโน่นมันอยู่ท้ายบ้านไปเลย
ห้องสีเหลืองใช่ไหมคะ
ห้องสีเหลืองทำพายข้าวโพดรอแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพ่อไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แปลกใจนั่งอยู่บ้านมาหลายปีหลายชาติไม่เคยเจอลูกสาว ว่ามีเพื่อน